สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงนะคะ ให้คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ เป็นการทำนายในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2564 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะบอกว่าแม่หมอจะไม่ทำคลิปยาวนะ เพราะว่าทำคลิปยาวๆแล้ว YouTube ตรวจสอบนานมากเลยนะคะ แม่หมออัปโหลดช้านะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกว่ากระชับได้เนื้อหาดีกว่านะคะ คลิป2คลิปที่แล้วที่แม่หมอทำไปนะคะ มันกว่าจะอัปโหลดอะถูกตรวจสอบนานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอแบบกระชับแล้วกันนะคะ แต่แม่หมอก็จะพยายามทายให้ทั่วถึงทุกตำแหน่งทุกรายละเอียดนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือน ธันวาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่กันเลยนะคะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ดาวประจำตัวไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ช่วงนี้จะเป็นไพ่7ดาบนะคะ จะทำอะไรเรียกว่า ลับๆล่อๆนะคะทำอะไรไม่ค่อยจะเปิดเผยในช่วงนี้นะคะ ไพ่7ดาบมันเป็นการแอบทำอะไรบางอย่างนะคะ บางคนก็จะมีวิธีการทำมาหากินที่ แปลกๆนะคะ เช่นอาจจะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลบางอย่างก็ได้นะคะ แต่ไพ่ประจำตัวของคุณไม่ค่อยดีนะในรอบคำทำนายเนี่ยเป็นไพ่7ดาบนะคะ ก็ระมัดระวังการทำผิดหรือว่าทำเรื่องอะไรที่มันมีปัญหาแล้วกันนะสำหรับไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ แต่ว่าแม่หมอจะบอกว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณก็เดินอยู่ในภพอรินะคะ อยู่ในราศีพิจิกนะคะภพอริของคุณนะคะ ภพอุปสรรคปัญหานะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็จะติดติดขัดขัดๆนะคะ แล้วดาวประจำตัวก็ไปเล็งกับ ดาวราหู ที่อยู่ในราศีพฤษภด้วยนะคะ ไม่ค่อยจะดีนะคะ บางทีอะไรบางอย่างที่คุณทำนะมันจะไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นสีเทาๆนะคะ อะไรที่ทำอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ เรื่องของธุรกิจก็เรียกว่าระวังนะคะ เราจะไปทำธุรกิจที่มันค่อนข้าง ผิดอยู่สักหน่อยนะคะ ใต้ดงใต้ดินอะไรประมาณนี้นะคะ พวกของผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ มีไพ่ The Death ประกบหน้าด้วยนะคะ ไพ่ The Death นี่เป็น สัญลักษณ์ของยมทูตนะคะ ความตาย การแตกแยกความห่างไกลนะคะ บางคนบางท่านของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ แม่หมอว่าบางคนบางท่านเนี่ยจะมีเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะ เดินทางแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ม้าขึ้นมาในตำแหน่งที่6ด้วยนะคะ แต่เหนื่อยนะแม่หมอบอกว่าเหนื่อยนะ ไพ่ของคุณเนี่ยนะคะ เดินให้ถูกทางนะ คนลัคนาราศีเมถุน ในรอบคำทำนายเนี่ยตัวของคุณจะเป็นปัญหานะ ตัวของคุณจะเป็นปัญหาแต่โชคดีที่ดาวพฤหัสน่ะอยู่ในมุมที่ดีนะ โชคดีมากๆนะคะ ก็ยังถือว่าช่วยเหลือได้เยอะพอสมควรแล้วในตำแหน่งของไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีไพ่พระสังฆราชขึ้นมาช่วยด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีไปนะแล้วก็ดาวพระเกตุอ่ะกลุ่มลัคนาด้วยนะคนลัคนาราศีเมถุนก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่นะเนี่ยนะคะดูไพ่พระสังฆราชในตำแหน่งที่4นะคะก็ถือว่าดีนะคะ แต่ว่าตัวเราเนี่ยระวังด้วยแล้วกันนะคะอย่าไปเกี่ยวข้องอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันไม่ดีนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของไพ่เดอะเดธเนี่ยนะคะ มันประกบหน้าคุณเลยต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดกฎหมายนะคะ เรียกว่าถูกจับมาอะไรประมาณนี้นะคะถูกตรวจสอบมาจะมีปัญหานะ บางคนแบบถ้าทำงานประจำเนี่ยอาจจะถูกออกจากงานได้นะคะถ้าไพ่เดอะเดธประกบหน้ามันไพ่เดอะเดธมันหมายถึงการสิ้นสุด การยุบการแตกหักการสลายตัวของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนก็ได้นะคะอันนี้ระวังตัวเราเองนี่แหละจะเป็นปัญหานะคะให้ระวังนิดนึงระวังแตกคอกับเพื่อนด้วยนะ ระวังแตกคอกับเพื่อนฝูงระวัง ขัดแย้งกับบุคคลอื่นนะคะ ขัดแย้งกับลูกหลานบริวารด้วยนะคะจากหน้าไพ่ของคุณเนี่ยนะคะ ไพ่ยมทูตประกบหน้าเลยนี่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะเหมือนเขามาเตือนคุณนะถ้าใครทำอะไรที่มัน เรียกว่าไม่ถูกต้องในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าต้องระวังนะคะ ต่อไปตำแหน่งที่3ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้านะคะก็จะเป็น ไพ่7เหรียญนะคะ7เหรียญนี่ก็เป็นเรื่องของ ความคิดของคุณด้วยนะคะการทำมาหากินนะคะ บางคนในช่วงนี้ก็อาจจะอยาก เรียกว่าอยากจะหยุดพักไปเที่ยวนะคะใช้เงินหาความสุขให้กับตัวเองนะคะดูไพ่ความคิดของคุณนะคะเป็นไพ่7เหรียญนะคะบางคนอยากซื้อหาสิ่งของบางอย่างบ้านรถอะไรก็แล้วแต่ได้นะคะแต่ว่ามันมีไพ่ เรียกว่า The Fool ขึ้นมานะคะในตำแหน่งที่9ด้วยนะบางคนอาจจะใช้เงินไปในทางที่ สุรุ่ยสุร่ายได้นะคะต้องระวังแล้วตำแหน่งเพื่อนเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญนี่เขาค่อนข้างที่จะ ไฮโซนะคะใช้ของราคาแพงนะคะระวังเพื่อนจะพาเสียในเรื่องของการเงินนะคะเนี่ยนะคะตัวเราก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าปล่อยไปตามอารมณ์ของตัวเองพอสมควรนะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ ตำแหน่งที่4เป็นไพ่พระสังฆราชเป็นตำแหน่งของการงานอาชีพคู่ครองคนรักคู่ค้าคู่สัญญานะคะ เป็นไพ่ที่เป็นไพ่ใหญ่เมเจอร์คณะเลยนะ เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนี่ถือว่าดีนะ แต่ขัดแย้งกับไพ่ประจำตัวมากเลยเพราะว่าหน้าที่การงานมีหน้ามีตามีเกียรติเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นผู้ มีความรู้ความสามารถนะคะเป็นงานที่มีหน้ามีตาแต่ตัวเองนั้นอาจจะทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องได้สำหรับคนเมถุนนะคะ ทำอะไรที่มันไม่เปิดเผยหลบๆซ่อนๆนะคะแล้วไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของคู่ค้าคู่สัญญาของคุณนะคะ จะมีคนจะต้องไปติดต่อประสานงานกับคนที่เรียกว่าคู่ค้าคู่สัญญาที่ค่อนข้างจะมี ความรู้ความสามารถสูงนะคะ และก็ ในบางคนบางท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ วัดวาอารามนะคะศาสนาอะไรประมาณนี้นะคะเป็นงานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์องค์เจ้าเยอะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งของคนรักคู่ครองเป็นไพ่พระสังฆราชด้วย ถ้าตำแหน่งคนรักคู่ครองเป็นไพ่พระสังฆราชคนโสดเรียกว่า โสดไปยาวๆเลยนะคะ โสดไปยาวๆเลยเพราะว่าทางฝั่งคนที่คุณชอบอะไรประมาณนี้ทั้งคนโสดคนคุยเนี่ยนะคะ เขาจะไม่โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่เขาจะไปโฟกัสเรื่องงานถ้าเป็นไพ่พระสังฆราชขึ้นนะคะ เรียกว่าโสดไปยาวๆนะคะเอื้อระเหอลอยชายต่อไปถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะคนมีคู่ก็เหมือนกันนะถ้าไพ่พระสังฆราชขึ้นเนี่ยนะคะความโรแมนติกจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ จริงๆแม่หมอจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจบางอย่างนะคะ จริงๆถ้าในความหมายของแม่หมอนะไพ่ประจำตัวของคุณมันเป็นไพ่ เจ็ดดาบนะคะบางคนบางท่านน่ะแม่หมอจะบอกว่ามันไม่เชิงว่าทำงานที่มันผิดกฎหมายนะแต่เหมือนกับว่าธุรกิจของเรามันไม่ได้เข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องนะคะดังนั้นคุณอาจจำเป็นจะต้องหาคนที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาช่วยในเรื่องของ การงานของคุณนะเนี่ยไพ่สังฆราชขึ้นบางคนถ้าแบบว่า ขายของมารายได้ถึง ขั้นที่ต้องเสียภาษีแล้วไม่รู้เรื่องภาษีต้องเรียกว่า ไป ขอความรู้กับสรรพากรถ้าใครยอดเยอะๆก็เรียกว่าไปหาสำนักบัญชีในการทำเรื่องของบัญชียื่นภาษีอากรอะไรประมาณนี้นะคะ ไปหาคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านมาช่วยนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ จะประมาณนี้นะคะในตำแหน่งของบ้านเรือนของคุณก็ เรียกว่าถือว่าดีนะคะถือว่าดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ บางคนในช่วงนี้นะคะ ถ้าไพ่พระสังฆราชขึ้นก็ถือศีลกินเจก็ดีนะคะ ถือว่าโอเคแต่ความรักนี่ไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ ตำแหน่งที่5บุตรบริวารเป็นยังไงบ้างตำแหน่งบุตรบริวารนี่ ค่อนข้างจะขัดแย้งกันนะคะมีปัญหากันนะคะ พูดจาไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะถ้าเรื่องบุตรบริวารนะคะ โชคลาภบางอย่างก็จะถูกแย่งชิงไปด้วยระมัดระวังนะคะแล้วก็ช่วงนี้สัตว์เลี้ยงก็จะเรียกว่ามีปัญหานะคนลัคนา ราศีเมถุนนะคะมันเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ปัญหาการงานบางอย่างก็มีอุปสรรคติดขัดนะคะที่ผ่านมานะคะ ก็เรียกว่า เป็นช่วงที่ตัวของคุณเจอกับอุปสรรคนะคนลัคนาราศีเมถุนเพราะว่าดาวประจำตัวก็ตกภพอรินะคะ แถมไปเล็งกับราหูนี่ก็ พอสมควรเลยนะคะ ไปดูตำแหน่งที่6นะคะก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะตำแหน่งที่6นี่นะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ก็จะบอกว่าจะมีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาแน่นอนในอนาคตนะคะอุปสรรคทั้งเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะอย่างที่แม่หมอบอกไปเลยนะคะใครที่ระบบการงานไม่เข้าสู่ระบบบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องเอา เข้าระบบให้ถูกต้องโดยต้องพึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ไม่งั้นก็ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการงานเกิดขึ้นภายหลังนะคะการบริหารงานมันจะไม่สุดนะคะ แล้วก็สำหรับไพ่ตำแหน่งของไพ่ดาบเนี่ยระวังอุปสรรคศัตรูนะคะ แล้วก็ บางคนจะขาดคนที่คอยช่วยเหลือด้วยนะถ้าไพ่ดาบแต่ว่ามันเป็นไพ่ของ นักสู้นะไพ่ดาบเนี่ยนะคะดูสัญลักษณ์ก็รู้เลยนะคะสู้หลังชนฝาเลยแหละนะคะ เหนื่อยหืดขึ้นคอแต่ว่าก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ ก็จะเหนื่อยๆนะคนลัคนาเมถุนในช่วงนี้นะคะก็สู้ๆนะคะสำหรับคนเมถุนนะคะ ต่อไปเป็นตำแหน่งที่7ค่ะตำแหน่งที่7นี่เป็นไพ่ปัญหาค่ะ ปัญหาก็เรื่องของ ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเกินไปนะคะความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมามันเป็นไพ่5ไม้เท้า ตำแหน่งนี้ก็เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ ความที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไประวังจะมีปัญหากับคนอื่นนะคะหรือว่าการขัดแย้งการไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะระวังการคบซ้อน เพราะว่าคู่ของคุณไม่ค่อย จะโรแมนติกเลยนะคะ ระวังเรื่องของการคบซ้อนนะคะอาจจะเป็นฝั่งตัวคุณนะถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ ต่อไปมาดูตำแหน่งที่8เป็นตำแหน่งของเพื่อนสังคมนะคะเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างจะ เรียกว่า ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพอสมควรเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะเรียกว่า มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะเป็น บางคนก็อยู่ในสังคมที่มันแบบ ไฮโซนิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะที่มันเกินตัวให้ระมัดระวังนะคะตำแหน่งของเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะบางคนถ้ารู้จักคบเพื่อนก็จะดีนะในช่วงนี้ ถ้ารู้จักคบเพื่อนนะคะเพื่อนที่ขยันทำมาหากินมีหัวคิดทางด้านเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยก็โอเคนะแต่ถ้าไปเจอเพื่อนที่ชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายพาตัวคุณไปใช้จ่ายสเปะสปะก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินได้นะคะ ต่อไปตำแหน่งที่ 9 นะคะ เป็นไพ่ Major Arcana นะคะ The Fool นะคะ ก็มันมีแรงผลักพอสมควรในเรื่องของการที่คุณอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองนั่นแหละค่ะ นะคะ บางคนอยากจะไปเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวเผชิญโชค แล้วก็แสวงหา สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ บางคนก็ ออกแนวเจ้าชู้นะ คนลัคนาเมถุนนะคะ ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ทำอะไรตามความชอบของตัวเองนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีสาระจุดหมายปลายทางเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นท่านชายเมถุนก็ออกจะเจ้าชู้นะคะ คนเมถุนเนี่ยนะคะ โดยธาตุของเขาแล้วเป็นธาตุลม ธาตุลมนะคะ ที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธ มีความโลเลสูงมากเลยนะคะ คนเมถุนนะคะ ช่วงนี้อย่าทำอะไรตามอารมณ์เกินไปนะ อาจจะเรียกว่ามีปัญหาภายหลังได้นะคะ บางคนก็จะเริ่มกิจการใหม่ๆนะ อาจจะมีการเริ่มต้นทำกิจการใหม่ๆ กิจการเกี่ยวกับสถานบันเทิงเริงรมย์ทุกอย่าง รวมทั้งกิจการเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำไวน์เหล้าเบียร์เหล้าองุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ เรียกว่าอะไรนะ เทพ แห่ง เหล้าองุ่นนะคะ บางคนก็จะออกประมาณนี้นะคะ อาจจะอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับเหล้าองุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ดีนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะ ถือว่าดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานไพ่เด็กถือถ้วยนี่ก็ถือว่า งานของคุณมันก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะนะ งานศิลปะงานที่ต้องใช้อารมณ์เหมือนกันนะ แต่เป็นไพ่ที่ดีนะ ถ้าเป็นไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ ความพึงพอใจนะคะ การเปิดโอกาสในเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะคะ เรื่องของ การเริ่มต้นศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ถ้ามีการไปศึกษาอะไรหรือว่าไปเรียนอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้จะค่อนข้างประสบความสำเร็จดีนะสำหรับคนเมถุนนะคะ แต่ประเด็นคือนะคะ แต่ประเด็นคือถ้าเป็นคนโสดไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าประเด็นคือคุณเป็นคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเข้ามา ในชีวิตของใครบางคนนะคะ เนี่ยนะคะ ระวังเรื่องของรักซ้อนรักแทรกนะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ดาวศุกร์เล็งลัคนาด้วยนะคะ ศุกร์เป็น7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีคนเด็กกว่าเข้ามาในชีวิตนะเนี่ยนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เป็นดาววินาศของคุณด้วยนะ เล็งลัคนาด้วย เป็นดาวปุตตะด้วย เล็งลัคนาด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย เปิดเผยไม่ได้นะ แอบปิ๊งแอบชอบใครบางคนไหม ถ้าเป็นคนโสด บางคน ไปชอบคนไกลก็ได้นะ มีโอกาสที่จะเป็นคนไกล คนต่างถิ่นต่างแดนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนคบคนคุยระวังเรื่องรักซ้อนนะ ดาวศุกร์เล็งลัคนานะคะ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะเนี่ย แล้วก็คนมีคู่เหมือนกันระวังเรื่องรักซ้อน เพราะว่าตำแหน่งของแฟนของคุณบางคนบางท่านนะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะ ดาว คู่ครองคนรักไปอยู่ภพ สุภะ นะคะ ดีดีการงานเขาเนี่ยนะคะ ไปโลดเลยนะ เรื่องของการงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันบางคนบางท่านบางคนอยู่ไกลกันนะ ถึงว่าไพ่เดทประกบหน้านี่น่าจะเป็นเรื่องของความเปล่าเปลี่ยวนะ ความโดดเดี่ยวเหมือนถูกทอดทิ้งนะเนี่ย คนเมถุนจะอาการแบบนี้นะคะ ก็จะแนวๆนี้นะ ส่วนโชคลาภนะคะ ของคุณนั้นจะหาได้จากที่ไหน โชคลาภของคุณในช่วงนี้นะคะ จะบอกว่าอยู่ในไพ่ ที่เรียกว่า ไฮพิษเนี่ยแหละค่ะ ไพ่พระสังฆราชนี่แหละค่ะ สถานที่ที่เป็นวัดวาอารามนะคะ จะค่อนข้าง ให้โชคลาภให้คุณกับตัวของคนลัคนาเมถุนนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ คนรักคู่ครองให้โชคลาภกับคุณนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งของคนรักของคุณน่ะ ดาวคนรักอยู่ภพสุภะนะคะ ถึงจะไม่มีมาตรฐานแต่อยู่ภพเรือนที่ดีนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานสูงนะคะ จะประมาณนี้ถ้าเป็นโชคลาภของคนลัคนาเมถุน ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ทิศของโชคลาภของคุณนั้นเป็นทิศไหนนะคะ ถ้าใครที่เชื่อในเรื่องของทักษะ ทิศมงคลนะคะ ก็เรียกว่าไปดูคลิปคำทำนายเกี่ยวกับทิศมงคลของคนทั้ง7วันได้นะคะ ก็จะเสริมโชคลาภให้กับคุณในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ท่านเกิดวันไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ไปดูได้นะคะในคลิปของ ทิศมงคลของคนทั้ง7วันนะคะ ก็เรียกว่าใครที่ทำมาค้าขายหรือว่าจะจัด เกี่ยวกับจัดสถานที่ทำงานจัดห้องหับอะไรนะคะ หันให้เป็นไปทิศที่เป็นมงคลนะคะ ก็จะเสริมโชคลาภให้กับคุณได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ